โชว์หมายให้ให้เลยนะให้เลยนะ
เดี๋ยวมันมอบไปดึงนะ
จับ อุ้ยหลับตาก็ได้แต่ถ้าแพ้
ต่อไปอ่ะ
ชายหนุ่มคนนี้จะได้อะไรเนาะ
ได้เบียร์ลังนึง
เบอร์สิบเอ็ดเบอร์สิบเอ็ดของใครเอ่ยของใครคะ
มันมองเหมือนไอ้นั่นน่ะ
ใครมา อ่ามอบให้พี่ไบร์ทมอบให้พี่ไบร์ท
ดี
อืม
แล้วถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย
เออมันเหมือนมันว่า
อ่าหนึ่งสองสาม
เหมือนไอ้นั่นแหละ
เออ
อ่ะตบมือไปหน่อย
ตบมือด้วยหน่อย อ่ะเต้เต้มาลูกเต้จาก
แต่อะไรคะ
โอ
อะไรวะเนี่ย้
เนาะ
แล้วแต่อะไรมา
อ่ะเชียร์หน่อยเชียร์หน่อยเหลือแบงค์ห้าสิบใบยังไม่ออกนะคะ
ฮะ
อืม
เหลือแบงค์ห้าสิบ
นี่กระป๋องอะไรอ่ะ
เบอร์สิบสี่
หมูแดง
อ่านี่ของใครเอ่ย
ฮะ
อ่าวิวมาเมื่อให้แชมเปญให้น้องแชมเปญหน่อยเร็ว โอ้ย
โอ้ย
อ่าถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย อ่ายิ้มสวยๆหนึ่งสองสาม อ่าไม่ได้อันนี้หนูไม่ได้ไปเอาอยากรู้ก็อยากได้เด้อ
นอนอะไรอ่ะ ทำให้อากาศ
รอ
อาเชียร์หน่อยวิวจะได้อะไร ว้าววิวเกือบได้แบงค์ห้าสิบแต่พลาดไปหน่อยเดียวเองนะเบอร์ยี่สิบเอ็ดของใครเอ่ย อ่าแล้วตามมาให้พี่ แหมถ้าเป็นยี่สิบอะไรน่ะ ยี่สิบสองก็ได้แล้วเนี่ยห้าสิบบาท
ได้อะไรอ่ะ
อ่าถ่ายรูปหน่อย ยิ้มสวยๆยิ้มสวยๆพร้อมมาก
โอ้ได้เลย
อ่าตบมือหน่อย อ่าแล้วก็
โอ้ไปเลยเป็นร้อยเนี่ย
แดนแดนแด
เล่นไงก็ได้
น ของใหญ่เลยอันนี้ของใครเอ่ย
ใจมา
ของใครลูกอ่ะหนูค่ะ เดี๋ยวให้พี่เขามอบให้ก่อนนะ อ่ะพี่การมอบให้หน่อย อ่ะหนึ่ง
เฮ้ย เมื่อไหร่นี้
สองสาม
นะ เมื่อไหร่
ใครอยากได้อะไรภาวนาไม่ได้ใช้สาธุสาธุ อ้าวมีผู้โชคดีแล้ว ได้แล้วแบงค์ยี่สิ
ยังยี่สิบ
บออกอีกแล้ว
วันที่สิบห้า
ไม่แบงค์ห้าสิบแบงค์ห้าสิบออก ไปมา
ไม่ใช่ เราจับแล้ว
อะไร แกะไปเลยไม่ว่าให้เขาจับได้แล้วหนูไปนั่งก่อนคนที่ยังไม่จับไปนั่งก่อน เดี๋ยวอันนี้ใช่ไหมหนูมอบให้พี่ตังเดี๋ยวให้ให้พี่ใบให้ใบมา
อันนี้ยังไง
โอ้ยตังได้ห้าสิบบาทเลย
เป๊ะ
หมดแล้วเงินห้าสิบบาท หมดแล้วอันนี้ก็จะเหลือเป็นกล่องของขวัญกล่องใหญ่แล้ว นี่นี่ไม่ค่อยจับหรอก ไม่ค่อยจับแล้วอ่ะพี่รัก ค่อยจับแล้วเราไม่ต้องจับแล้ว เบอร์สาม ว้าวของใหญ่ของพี่ โอ้ อันนี้มาเนี้ของ ให้พี่เจ้าของเขาให้ก่อนเลย อ่ะแล้วมาก็มาก็หนึ่ง สองยิ้มด้วยสาม
รัก
สี่ โอ้ อ่ะ กันคอส คนที่ได้แล้วมันอยู่ฝั่งนี้จะได้ไม่ปนกัน คนที่ได้แล้วอยู่ฝั่งนี้ ลงก่อน พี่ร้าพี่ร้ามาอยู่ฝั่งนี้
เราไปแกะเขาทำไมล่ะ
เบอร์ยี่สิบเบอร์ยี่สิบ เบอร์ยี่สิบอยู่ไหนเอ่ยยี่สิบอ่ะอันนี้ของใครนะ นี่จับให้ใครอ่ะให้พี่เนท
แล้วไปว่ากลับบ้านทำไม
อ่ะ
ไปไป
หนึ่ง สองสามโอเค อ่ะพี่เนทจับได้ พี่เนทแกะได้ค่ะ
โอ้
โอ้โห